สวัสดีครับ มาพบกับช่องกอล์ฟ พาเพลินเลยนะครับผม คลิปนี้จะพามาดูจุดพลุนะครับผม จุดพลุที่ตรงที่เขาไหลเรือไฟนั่นแหละครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับ ตอนยามเย็นนะครับ ตอนค่ำมืดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานวันแรกที่เขาจะเก็บนะครับผม จะหมดวันไหลเรือไฟนะครับผม ที่ผมมา อันนี้เขาไม่ได้ไหลนะครับผม หรือว่าพูดง่ายๆก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผม เขาก็จุดพลุตุ้มตามตุ้มตามกันเยอะแยะไปหมดนะครับผม นี่ครับ คนก็เยอะแยะนะครับผม วันนี้ นี่ครับ ก็พามาดูสวยๆนี่แหละครับ นี่ครับ สวยงามนะครับผม ครับ ครับ คลิปนี้เอาเป็นว่าต้องลาไปก่อนนะครับผม คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับช่องกอล์ฟ พาเพลินนะครับผม จะพาไปดูอะไรคลิปหน้านะครับผม แล้วค่อยติดตามนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย